จ้ะ พ้อกับน้องคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันอีกแล้ว ช่องน้องนะจ๊ะนะจ๊ะค่ะ นี่ล่ะกะ มานาจ้ะ มาท่ง ใกล้ๆ นี่ตะเว็นก็เริ่มค่อยแล้ว ค่ำๆ จักหน่อยก็สิพากันเมือจ้ะ เลยเธอถ่ายความสวยงามมาอีกรอบหนึ่งจ้ะ น้องก็อยากได้คลิปพวกสวยๆ งามๆ ไว้เนาะจ้ะเนาะ ก็สิบ่ได้มา หันมา มาอีกทีอาจสิเข้าเหลืองพุ้นละ หรืออาจสิบ่ได้มาก็ได้จ้ะ มันไกลเนาะ พุ้นละจ้ะ เบิ่งไปเรื่อยๆ พุ้นแมงกะบี้เต็มเลยจ้ะเนี่ย หลานก็ก้มอยู่เบิดมื้อนะจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่น้ำกันจ้ะ เสียดายมันบ่มีเฮือ แม่เฮือเพิ่นมันจมน้ำแล้วมันรั่วจ้ะ เพิ่นไปเป่งน้ำใส่นากันเป็นแถวเลยเนาะ นาปังเพิ่นนี่ งานนี่งามอยู่จ้ะ เขียวคักนี่ อันนี้ได้ปุ๋ยไส้เดือนจ้ะ ปุ๋ยขี้กระเดือนบ้านเฮานี่ อันน้อง อันพี่ชายเขาเฮ็ดปุ๋ยขี้กระเดือนขายอยู่แถวโคราชจ้ะ เขามาใส่ข้าวก็เขียวดีดีจ้ะนี่ ปุ๋ยไส้เดือนนี่จ้ะ เสี่ยพิชาติเพิ่นเฮ็ดอยู่พุ้น โคราชจ้ะ เพิ่นก็เอามาใส่นาเพิ่นเนี่ย ข้าวงามอยู่ รู้สึกสิใบสวยคักนี่จ้ะ มันได้ปุ๋ยไส้เดือนเพิ่นนี่ บ้านเฮาก็ปุ๋ยขี้กระเดือนน่ะเนาะ เอิ้นให้ถูกแต่ว่านี่งามคักค่ะ เพิ่นเฮ็ดขาย เพิ่นผลิตขายจ้ะ กะนั่นเพิ่นก็มาใส่นาเพิ่น ใส่ผักใส่หญ้าใส่บักม่วง ติดหน่วยดกคักค่ะ ฮ้อนเด้อนี่จ้ะ <laughs> โอ้ย พุ้นกะนกจ้ะ งามบ่จ้ะ พุ้นนก โอ้ย พุ้น บินมีความสุขเนาะ นั่นเนาะ พุ้น พุ้นจ้ะ พุ้น พุ้น เต็มเลยจ้ะ ธรรมชาติดีคักจ้ะ พุ้น ไล่กันอ้อมทีบเลยนกก็ได้ จ้ะ กะว่าสิย่างไปทางแม่น้ำพุ้นล่ะ พุ้น ไกลเติบอยู่จ้ะ พุ้นน่ะ มองป่าไม้หลายๆ พุ้น แม่น้ำงามคักค่ะ นี่ตรงนี้ก็งามนะนี่เนาะ เขานี่จ้ะ จ้ะ กะต่อกันจ้ะ เพิ่นปลูกบักถั่วไว้เต็มอยู่จ้ะนี่ เพิ่นปลูกบักถั่วไว้เต็มอยู่นี่จ้ะ เจ้าของช่องก็อยากเป็นนางแบบเนาะผู้ใดจับกล้องให้เนาะ <laughs> คำเจ้าของ จ้าหมองนี้เพิ่นกะปูมันกัดหมดจ้ะเพิ่นก็มาเอาเข่ามาดำใหม่หรือกะสามใหม่เหมือนเขาบ้านเฮาเอิ้นเขาสามเข่าจ้ะ นี่จะสามเข่าใหม่ จ้ะนี่ละเพิ่นมาสามเข่า จ้ะนี่ น้ำปังจังซี่นะเนาะเพิ่นเป่งน้ำใส่ หญ้าก็หลายกระปูก็หลายจ้ะ โอ้เพิ่นนกมีความสุขแต่เนาะบินเพิ่นจับเพิ่น มีความสุขคัก <laughs> อิจฉานกเนาะ <laughs> พุ่นจะต้นดอกจานเพิ่นก็ งามคักพุ่นจ้ะเพิ่นนั่งอยู่ใต้ต้นจานไกลๆพุ่นจ้ะ เนี่ยแดดก็ใกล้สิค่ำแล้วจ้ะสิเป็นจังซี่แล้วจ้ะ นะใกล้สิค่ำแล้วจ้ะ ค่ำจังหน่อยก็สิงามอยู่ดอกมั้งเนาะจ้ะเนาะพุ่น นกแมงกะบี้ เต็มเลยจ้ะพุ่น นั่นละจ้ะเถียงนาของหลานกับหลานเขยกับหลานสาวจ้ะบังหันที่มองนั่งอยู่มองหันจ้ะ <laughs> อายจ้ะครับ นี่กับหลานจ้ะเฝ้าหน้าอยู่ผู้เดียวนี่จ้ะ เฝ้าหน้าเขากลับบ้านหมดแล้วหมอก็นอนเฝ้าอยู่นี่ละเฝ้าน้ำใส่หน้าบ่ล่ะ เออเนาะนี่แหละ อยู่ผู้เดียว ไอ้นมกลับแล้วติ
กลับแล้วครับ
นี่ ดอก
จะไปปั๊บมันก็กินข้าวแล้วก็กลับ
บ่ นี่แหละดอกจานงามงามนี่จ้ะ
ให้ดอกจานเนี่ยไปกองที่เบิ่งเนี่ย
เออ <laughs> ถ่ายเป็นคลิปใส่ทางลงแม่น้ำ ท่านั่นบ่ จ้ะ เดี๋ยวจะพาไปถ่ายแม่น้ำไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ
เอาฝากดิ
ฮะ
เอามาเว้ย
บ่ได้เอาตังมาพ่อใหญ่ซักบ่หิวลงมา
เอ้ยว่าจะไม่แก้วเลย
บ่ลองแล้วยานมาอยู่โดนแล้วเลยบ่ให้เอาลงมา
บ่ไทยดอกจานงามดอก
นี่ล่ะ ก็แล้วว่าฉันไปเราไปนั่งอยู่พุ่นแหละแต่เรายานมาชวนบอกนั่นมันสิบ่ได้งานมั่ง เราก็เลยบ่ให้เขาสิกลับไปกินข้าวพุ่นล่ะ
ไทยดอกจานในงาม
จ้ะ จ้านี่ก็เป็นผลฟังที่เห็นไกลๆพุ่นละจ้ะพุ่นก็เป็น หน้าบ้านพ้นเมืองนี่จ้ะกับปนกับหน้าบรรทัดน้อยจ้ะบรรทัดน้อยก็ขึ้นอำเภอเขืองในจังหวัดอุบลนะคะ ค่ะฟังทั้งพูนเขาก็งามเพิ่นก็เฮ็ดนาปังกันเต็มคือกันจ้ะนี่ นี่ละจ้ะเต็มอยู่ เพิ่นก็สูบน้ำจากแม่น้ำนี่ละจ้ะ จ้ะนี่แม่น้ำก็ แม่น้ำนี่ใสใสเลยจ้ะ นั่นจ้ะแม่น้ำจ้ะ พุ่นจะฟังพุ่นจ้ะ เดี๋ยวย่างหาทาลงแม่น้ำกันจ้ะเฮือมันก็ เอาไว้ใส่หมูเลยเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งทาลงกันเด้อจ้ะทาลงแม่น้ำ ห่วยจ้ะห่วย จ้านี่แหละก็แสงแดดแดดละเลือละเลืองามเนาะจ้ะเนาะ ดอกจานแดดดอกแดดมันสะท้อนก็จะบ่เห็นดอกเนาะ นี่แหละจ้ะ แดดส่องค่ะแดดส่องแล้วสิบ่เห็นต้นจานเนี่ย ซุมื้อเพิ่นไคแหน่จ้ะลดลงมาได้จ้ะแต่ก่อนพายเรืออย่างเดียวจ้ะ นี่จะแม่น้ำจ้ะ แม่น้ำเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวค่อยติดตามคลิปต่อไปนะจ้า ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนะจ๊ะนะจ๊ะให้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ